มิจฉาชีพ ทำงานตลอดเวลาหาช่องทางตลอดเวลา เราก็จะต้อง ทำงานตลอดเวลาเหมือนกันหาช่องทางที่จะปิดกั้นป้องกันตลอดเวลาเหมือนกันค่ะเพราะทุกปัญหามีทางแก้ทุกช่องทางมีทางที่จะป้องกันได้ วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องที่มิจฉาชีพมักจะหลอกเราแล้วก็เป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัญหาคลาสสิกนะคะเป็นเรื่องคลาสสิกแต่บางทีเนี่ยรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังให้ดีอย่างแรกที่เขาชอบหลอกก็คือเรื่องของการบริจาคค่ะโอนเงินบริจาคมูลนิธินั้นนี่โน่นอะไรก็ว่าไปทางที่จะต้องป้องกันได้นั่นก็คือพุ่งตรงไปที่มูลนิธินั้นหน่วยงานนั้นเลยนะคะอย่าให้เขาหลอกแล้วก็อย่างที่สองหลอกให้โอนเงินช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าในเรื่องของกลุ่มคนอะไรก็ตามแต่เราก็จะต้องตรวจสอบได้เหมือนกันแล้วก็พุ่งตรงไปที่คนคนนั้นเหมือนกันเพื่อนหลอกมาอะไรเงี้ยนะคะว่าเป็นเพื่อนเราให้โอนเงินช่วยเหลือเราก็ต้องตรงไปที่เพื่อนเลยถามกันเลยนะคะอย่างนี้เป็นวิธีป้องกันแล้วอะไรอีกหลอกว่าได้รับรางวัลใหญ่เออเราซื้อจริงหรือเปล่าหรือว่าเราไปทำอย่างนี้อย่างนี้เพื่อได้รับรางวัลจริงหรือเปล่าต้องตรวจสอบด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือตรวจสอบตรงไปที่หน่วยงานนั้นเลยเพื่อความมั่นใจนะคะมีอะไรอีกขายของออนไลน์เปิดขายของหลอกให้เชื่อแล้วก็โอนเงินไปเสร็จแล้วปิด เสร็จสับหนีไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาดูกันนะคะหาทางป้องกันเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะที่เขาทำก็คือหลอกให้เปิดบัญชีอันนี้เคยคุยเลยนะคะกับคนที่ถูกหลอกเนี่ยบางทีเขารู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอะ่ะเพราะว่าอยากได้เงินก้อนนั้นที่เขามาจ้างให้เปิดอยู่ดีๆมาให้เงินเราแล้วไปเปิดเราก็ยอมไปเปิดด้วยไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาเร็วมากเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายด้วย แล้วก็หลอกเป็น call center อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องคลาสสิกเลยนะคะมิจฉาชีพโทรมาว่าเกิดปัญหานี่โน่นนั่นอย่างเช่นบัตรเครดิตไม่ได้ชำระจะถูกระงับอะไรต่างๆนานาก็ว่าไปนะคะทางป้องกันก็คือวางสายเลยค่ะไม่ต้องคุยต่อ นี่เป็นเรื่องราวที่เราจะเจอในชีวิตประจำวันนะคะบางท่านก็เจอมาหลากหลายแล้วก็มีวิธีตอบกลับไปเหมือนกันนะคะบางท่านยังไม่เคยเจอก็จะต้องตั้งรับให้ดีเพราะแน่ๆเลยค่ะทุกเรื่องมันมีทางแก้มันมีทางป้องกันได้เขาคิด เพื่อที่จะหาช่องทางหลอกเราก็ต้องคิดหาวิธีการเพื่อที่จะป้องกันการถูกหลอกเหมือนกันนะคะไม่อย่างนั้นมันก็จะทำให้เกิด ประโยคที่ว่ารู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเรื่องราวแบบนี้มีแบ่งปันกันในโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นตั้งรับให้ดีจะได้ไม่เป็นเหยื่อค่ะ เป็นเรื่องราวที่โอป้าหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ